สำหรับคันนี้เป็น Isuzu X Series Cab สี่ นะคะลูกค้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับพนักงานเงินเดือน เอกสารไม่ยุ่งยากใช้เพียงแค่บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือน และ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็ออกรถคันนี้ได้สำหรับคันนี้น้องมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็กระจังหน้าสีเทาดุๆแบบนี้เลยอ่ะอ่ะยังไม่หมดเสริมความปลอดภัยให้อีกด้วยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้อีกด้วยค่ะ เรามาชมภายในห้องโดยสารกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้องมาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม คอนโซลหน้าสีดำตัดสีแดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดสีแดง Star X Series ไปเลยค่ะ เรามาชมภายในห้องเครื่องคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะลูกค้า มาพร้อมกับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมโรงงานแผ่นเพจเดิมๆกันไปเลย ไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu X Series Cab สี่ นะคะลูกค้าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับพนักงานเงินเดือนเอกสารไม่ยุ่งยาก ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือน และ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็ออกรถคันนี้ได้ โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าจองออนไลน์กับเราจอง หนึ่งพัน รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท และสำหรับลูกค้าเครดิตดี เรายังมีฟรีดาวน์รับดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาถึงที่บอกเลยนะคะ ว่าเรามีบริการฝากเซ็นสัญญา และส่งมอบรถให้ถึงบ้านกันเลย นอบที่มาเพราะคุณภาพ ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องนอบเท่านั้น และสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะทักเพจมาหาเราได้เลยค่ะ
จะลองคิดดูดีๆ